คนที่คบอยู่จะดูยังไงว่าเป็นคู่แท้หรือคู่เวรคะ
เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้ที่สุดเลย ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าคู่ครองตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะ มีด้วยกัน 4 แบบด้วยกันตามบุญวาสนาของแต่ละคนเลย หรือว่าบุพเพสันนิวาสนั่นแหละที่ทำร่วมกันมา แบบแรกก็คือคู่แท้ พวกเนี้ยจะเกื้อหนุนกันจนแก่เฒ่า เจอปุ๊บรู้สึกคุ้นเคยกัน เหมือนรู้จักกันมานานแบบที่ 2 คู่บุญบารมี คือเคยสร้างบุญร่วมกันมา ช่วยส่งเสริมกันดีมากเลย แต่อาจจะมีวันหมดบุญ แล้วก็แยกย้ายกันไป แบบที่3เนี่ยคือคู่เวรคู่กรรม อันเนี้ยรักกันมาก แต่ก็ทุกข์มาก ทะเลาะกันหนัก แต่ว่าเลิกกันยากมากเลย แล้วก็ต้องชดใช้กรรมเก่าที่เคยทำกันไว้ และแบบสุดท้ายคู่บุญ คือคนที่เข้ามาสร้างความสุขให้กันชั่วคราว พอหมดบุญต่อกันแล้วก็จากกันไปด้วยดี ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอ่ะมีเกณฑ์เจอคู่เวรคู่กรรมไหม ให้ไปดูที่ภพปัตตนิ ถ้าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไปสถิตอยู่ในภพที่ให้โทษ หรือที่เราเรียกว่าภพทุสถาน เช่นภพอริภพแห่งปัญหาภพมรณะภพของความตายภพของการพัดพราก หรือว่าภพวินาศภพแห่งความเสียหาย ความรักของเราอ่ะอาจจะมาพร้อมกับบททดสอบหนักๆ หรือว่ามันมีแนวโน้มอยู่แล้วที่จะเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน แล้วเราจะได้เจอเนื้อคู่ของเราเมื่อไหร่ สัญญาณที่ 1 ลัคนาตกในภพปัตตนิพูดง่ายๆคือจุดพลังงานชีวิตของคุณในตอนนั้นอ่ะพุ่งตรงไปอยู่ที่เรื่องของคู่ครองแล้วก็ความสัมพันธ์ สัญญาณที่ 2 ตนุรักษ์จรเข้าไปในภพปัตตนิหรือว่าทำมุมดีกับดาวคู่ครอง เป็นช่วงที่มีเสน่ห์แรง มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจสูงมาก สัญญาณที่ 3 พระพฤหัสจรเข้าไปสู่ภพปัตตนิ พระพฤหัสเนี่ยคือดาวแห่งโชคลาภแล้วก็การสนับสนุน เมื่อดาวดวงนี้จรเข้าไปสู่ช่องคู่ครองก็เหมือนกับเปิดประตูโอกาสให้กับเราเจอคนดีๆ ยังมีอีกหลายวิธีที่ทำให้รู้ว่าคุณจะพบกับความรักของคุณเนี่ยเมื่อไหร่ อยากรู้ใช่ไหมว่าดาวคู่ครองของตัวเองคือดาวอะไร แล้วตกอยู่ในภพดีหรือว่าภพร้าย จองคิวตรวจดูดวงชะตาได้นะครับ